ตำนานทหารผู้สักลิงลม อาถรรพ์วิชาลิงลม นักเลงสายอาคม สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาศึกษาเรื่องเล่าประวัติศาสตร์ตำนาน อภินิหารพระเกจิ ความลี้ลับ ไสยศาสตร์ เพราะในประเทศไทยของเรานั้น ต่างก็มีจุดเด่นทางความเชื่อ และมีสถานที่ท่องเที่ยวทางศาสนา แหล่งรวมประวัติศาสตร์ ที่มีผู้คนสนใจเป็นจำนวนมาก วันนี้เราขอมานำเสนอ เรื่องเล่าผู้สักยันต์ลิงลม มาให้รับชมรับฟังกันครับ ติดตามชมกันได้เลย หากกล่าวถึงยันลิงลม ในที่นี้ไม่ได้หมายถึงเจ้าลิงตัวน้อย ตาโตแสนจะขี้อายนั่นหรอก หากแต่หมายถึงวิชาไสยศาสตร์ประเภทหนึ่ง ซึ่งใช้คาถาหัวใจลิงลม ปลุกตัวเองขึ้นมา หรือให้ครูบาอาจารย์ที่ชำนาญในคาถานี้ทำการสักอักขระหรือรูปลิงลม แล้วปลุกเสกให้ วิชาประเภทนี้ต้องหมั่นปลุกตัวเองอยู่เสมอ หากไม่แล้ว เวลาฉุกเฉินขึ้นมา มักถูกเขาเหยียบอาน เพราะดันไม่ขึ้น ที่ตอนไม่ต้องการให้ขึ้น กลับขึ้น อาตมาเองก็อยากรู้อยากเห็นมาก เวลาของขึ้นแล้ว มันจะแน่จริงสักแค่ไหน นิสัยเชื่อยากแบบนี้ไม่ค่อยดีนัก กว่าจะยอมเชื่ออะไรสักที ต้องลองแล้วลองอีก ถ้าไปเจอที่เขาดีจริง ก็เสมอตัว ถ้าเจอพวกดีแต่คุยโม้ เราไม่ติดคุก ก็ได้ศัตรูเพิ่ม การทดลองบางทีก็เสี่ยงอันตรายอย่างยิ่ง พลาดพลั้งขึ้นมาถึงกับตายไม่ดี เอาเช่นหลวงพ่อบอกว่า ข้าวตอกพระร่วง มีอานุภาพป้องกันงูได้ อาตมาเชื่อนะ เชื่ออยู่ แต่ต้องขอลองให้หายคันหัวใจหน่อย ลองเอางูเขียวหางไหม้ตัวเบอเริ่ม ปรากฏว่ามันไม่กัดจริงๆ ตั้งแต่นั้นมา งูอะไรเจออาตมาก็เพ่นกระเจิงไปหมด เพราะถูกไล่จับเล่นเป็นของสนุกไปเลย เมื่อขึ้นเปลี่ยนกำลังพล ที่ฐานหน้าตาพญา ผบ.ร้อย สั่งทหารทุกนายว่า อย่ารับของกินของใช้ทุกอย่างจากชาวบ้านที่นี่ พวกนี้เล่นไสยศาสตร์กันทุกบ้าน อาตมารับทราบ แต่ไม่ปฏิบัติ ก็มันไม่เชื่อนี่ครับ ด้วยบารมีหลวงพ่อคุ้มหัว ทำให้อาตมารอดจากพิษ ยาสั่ง และอาถรรพ์มืด ที่หมอผีพวกนี้ ตั้งใจจัดการกับอาตมา เหตุเพราะนำกำลังพลไปปิดตลาดมืด ทำให้พวกเขาหมดทางทำมาหากิน จึงมีอาการโกรธเคืองที่ต้องประชันกัน และทหารโดนเวทมนต์ลี้ลับ เล่นงานไปหลายคน เมื่อเข้าเวรดึก อาตมาและเพื่อนๆ ได้ยินเสียงหวืดหวีด เหมือนกับมีเสียงแมลงขนาดใหญ่ บินฉวับเฉวียนไปมารอบฐาน พอมองไปยังต้นเสียง ทางที่มืดสนิท ก็ยังมองเห็นวัวขี้ผึ้งตัวเล็กๆควบตะบึงอยู่บนอากาศอย่างคึกคะนอง อาตมาพกธงมหาพิชัยสงครามของหลวงพ่อ จึงไม่ได้หวั่นเกรงเจ้าวัวอาคมแม้แต่น้อย เพียงแต่บอกเพื่อนๆว่าอย่าทัก เจ้าวัวร้ายก็หมดช่องทางทำอันตราย ต้องย้อนกลับไปหาเจ้าของในที่สุด อีกคราวหนึ่ง ทหารยามเข้าเวรดึกเช่นกัน เห็นนกประหลาดตัวหนึ่ง มหึมา บินพรึบพรับมาจับบนยอดไม้ข้างฐาน ด้วยความกลัวสุดขีดเลยซัดด้วยกล93เป็นชุด เจ้านกยักษ์ พลันตกภาคลงมาผบ.ร้อยและเพื่อนทหารตกใจแตกตื่น แห่กันไปดู แล้วก็พบกับสิ่งสยองขวัญ เป็นร่างของชายฉกรรจ์ ที่มีร่างกายท่อนบนกำยำล่ำสัน กล้ามเนื้อเป็นมัดๆอย่างกับนักมวยปล้ำ ท่อนล่างตั้งแต่หัวเข่าลงมา ถูกมัดติดกัน เล็กจนเหลือนิดเดียว หน้าตาเหี้ยมสะแยะ อย่างกับยักษ์มาร แขนสองข้าง คล้องกระด้งที่ใช้เป็นปีก หรือที่เรียกกันว่ากระหัง แม่นแล้วกระหังที่เขาลือกันนั่นแหละ เห็นแล้วต้องยอมเชื่อว่า มันบินด้วยกระด้งจริงๆ ก็แขนมันแข็งแกร่งออกป่านนั้น คว้าคอไข่เข้าคงหักทันที ร่างกายของมันไม่มีบาดแผลแม้แต่น้อย แต่โดนแรงปะทะของหัวตะกั่วกระแทกจนกระดูกป่นไปทั้งตัว พอจบกิจจากแนวหน้า ก็กลับมาพักผ่อนอย่างที่ตั้งเป็นปกติเหมือนเดิม เนื่องจากการรบติดพัน ทำให้ทหารเกณฑ์ผลัดที่2ปี 2522 ค้างปลดเป็นเวลา3 เดือน อาตมาที่เข้าเวรอยู่ จึงผ่อนผันให้พวกเขาหาความสำราญกันได้ อย่าให้มีเรื่องเดือดร้อนก็แล้วกัน อาตมานั่งคิดเบี้ยเลี้ยง ขณะที่ทหารตั้งวงชนแก้วกัน กำลังลงบัญชีกันเพลินๆ เสียงตึงตังโครมคาม และเสียงเอะอะโวยวายไม่ได้สับ อาตมาพรวดเข้าไปห้ามทัพ เพราะคิดว่ามีการเมาแล้วตีกัน กลับเห็นพวกเขา กำลังล้อมวงดูอะไรบางอย่างที่กลางวงนั่นเอง พลทหารสมศักดิ์ หกเขมรตีลังกาอย่างคล่องแคล่ว บางทีก็หงายหลังเอาหัวชนส้นเท้า แต่กลับมาเดินได้ ปากก็ร้องว่าอาจารย์อย่าทำผมอย่าทำผม ถามดูจึงรู้ว่าเขาสักลิงลม และฝืนคำครูกินเหล้าเหลือเดนคนอื่น เลยถูกครูเล่นงาน วิธีแก้ง่ายมาก แค่ตบบ้องหูเพี้ยเดียวก็หายแล้ว พรรคพวกมันมัวแต่กลัวกันอยู่ ส่วนอาตมานั้น อยากลองดูกับของอย่างนี้มานานแล้ว เลยโดดเข้าไปล็อกคอ แบกเจ้าตัวดีลอยขึ้นมาทั้งตัว คิดว่าขาพ้นพื้น จะใช้แรงไม่ได้ มันกลับดิ้นตูมเดียวกระเด็นไปคนละทิศคนละทาง ฮ่า แบบนี้ก็มันสิขอรับ ตามปล้ำตามฟัดกันแทบกองร้อยถล่ม พวกทหารเห็นดังนั้นก็เอาด้วย เข้ามาช่วยกันจับกันคว้า แต่พอเจ้าประคุณออกแรงบ้า ไม่รู้แรงมาจากไหน เหวี่ยงออกหัวออกก้อยไปตามๆกัน พลทหารถวิลโมโห เลยเอาน้ำมาสาดโครม ลิงลมหายจ้อยเลย รุ่งเช้าขึ้น อาตมาระบมอย่างกระชกมวยไทยมา5 ยก แต่เจ้าตัวแสบไม่เป็นอะไรเลย บอกแค่ว่า เมื่อคืนผมคงเมามาก หลับไปตอนไหนก็ไม่รู้เลย ฝากไว้ก่อนเถอะ ครั้งหน้าของขึ้นอีกเมื่อไหร่เจอกัน เรื่องราวทั้งหมดที่กล่าวมานี้ เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง